เกิดที่ใบแก่นี่อาการนะครับเหลืองที่ใบแก่เริ่มแรกอาการเหลืองซีด สีจืดสีจางนะครับ อาจจะเกิดเรามาดูพิจารณาอีกที่มันเหลืองซีดใช่ไหมมันเกิดจางเกิดจากอะไรครับ ถ้ามันกระจายไปทั่วใบ เราเดาได้ว่ามันอาจจะเกิดจากการขาดไนโตรเจนหรือซัลเฟอร์ แค่นั้น จบเลย ไม่ต้องไปพิจารณาว่ามันไนโตรเจนซัลเฟอร์ไม่ต้องมันอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่แล้วมันมาด้วยกันอยู่แล้ว นะหรือถ้ามันเหลืองซีดแต่มันอยู่ระหว่างเส้นใบแล้วก็เดาได้ว่าเป็นแมกนีเซียมหรือแมงกานีสจบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เราก็จะรู้อยู่นะว่าเหลืองคือเหลืองเหลืองคือเหลืองเนาะไม่มีเหลือง เหลืองอิดเหลืองอีเหลืองอือไม่มีนะครับเหลืองก็คือเหลืองอ่ะ เหลืองอ่อนเหลืองจ้อยลอยเหลืองเจเลนเนี่ยไม่มีนะครับเหลืองก็คือเหลืองนะครับแต่เหลืองยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับต่อมาถ้ามันเกิดอาการเป็นด่างล่ะรู้จักด่างไหมด่างคือยังไงครับ
จุดจุด
ด่างด่างก็คือด่างอะเนาะด่างอะเอาตามประมวลเลยไม่ต้องเอาจบสูงไม่ต้องจบอะไรจริงๆมันด่างคือด่างด่างด้วยตาเรา นะถ้าด่างทั่วทั้งใบเราก็จะเดาได้ว่าฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม เห็นไหมครับไม่ต้องไม่ต้องมาคิดอะไรเลยไม่ต้องมาพิธีรีตอง นะครับ ด่างที่บริเวณนะครับระหว่างเส้นใบระหว่างเส้นใบรู้จักไหม ระหว่างเส้นใบ เส้นใบอยู่นี้เส้นใบอยู่นี้ใช่ไหมอ่าอันนี้คือเนื้อใบก็คือด่างระหว่างเส้นใบ แล้วก็แมงกานีสหรือ แมกนีเซียมหรือแมงกานีสนะครับ ถ้ามันเหลืองที่ใบอ่อนเราก็อาจจะบอกได้ว่าเหล็กนะครับถ้าเหลืองปะปลายก็จะเป็นสังกะสีกับแมงกานีสเห็นไหมครับ ถ้ามันเหลืองที่ใบอ่อนถ้ามันเป็นดำกระดำกระด่างที่ใบอ่อน มีสามตัวเท่านั้นคือแคลเซียมโบรอนแมกแคลเซียมโบรอนและก็ copper ทองแดงเราใช้ tarnformplus สูตรสองก็จบ เห็นไหมครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย นะครับ ถ้ามันเกิดนะครับเกิดยังไงบิดเบี้ยวผิดรูปทรงนะครับก็จะมีธาตุอาหารไม่กี่ตัวคือโบรอนสังกะสีแล้วก็ โมลิบดีนัม สูตรสองก็จบเห็นไหมครับง่ายไหม ง่ายไหมนะครับ